เปิด เก้าโมงถึง ห้าโมงสี่สิบห้า นะครับ แล้วเปิดอีกรอบนึงก็บ่ายสองถึงสี่โมงเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ชอบไหม โอ้ ทำดูแสงสี หาอะไรอ่ะ Nong Tham น้องทำหาอะไร ฮะ
เพชร
เพชร ดูบนฟ้าดิเพชรหมดเลย Nong Tham ว่าบนสวรรค์จะเป็นแบบนี้ไหม
เป็น
บนสวรรค์จะสวยแบบนี้ไหมครับ
สวย
มันเป็นสีอะไรอะ
สีเพชร สีเพชรแบบนี้
บนสวรรค์จะเป็นแบบนี้แหละ เราเหมือนเราได้อยู่บนสวรรค์เลย
เอ้ ยรอแล้วรออีกมีอาจารย์ด้วยด้วย
อ๋อเหรอ
นู่นนู่นเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออาอูอาอีอุอามาอาอุมะโมอุอายะ มียะอายอมียะโอนะ ยะสิกา มิละอาจิมิละอาหามิละอิยอ
นี่ก็ ทางปราสาทนะครับ มันจะสามารถ ขึ้นไปถึงชั้นสองชั้นสามได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างในข้างบนมีอะไรบ้าง Nong Tham มาเร็ว ขึ้นบันไดกัน นี่ <coughs> ทางขึ้นไป ปราสาท เย็นนะ เย็นไหม นี่ก็จะ เป็นทางขึ้นไปชั้นที่สามนะครับ
ดู